สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับโปรเจกต์กลุ่มนะครับ โดยที่กลุ่มของผมก็จะเลือกทำเครื่องให้อาหารแมวอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีตามนี้ครับ โดยจะมี ESP 8266 Wi-Fi นะครับ Arduino Mega 2560 แล้วก็ Servo Motor MG 996 นะครับ ไม้แผ่นกาวร้อนสาย USB แหล่งจ่ายไฟโทรศัพท์ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ โดยหลักการของมันนะครับ ก็จะเป็นการที่เราใช้ Blynk นะครับ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ESP 8266 แล้วก็ควบคุม Servo Motor นะครับ ผ่านแอป Blynk นะครับ แล้วก็จะมีการตั้งองศาของแอปด้านในครับ ว่าให้เปิดปิดเท่าไหร่ แล้วก็มีการหน่วงเวลาเพื่อให้ Servo ทำงานครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการประดิษฐ์ครับ นี่ครับ ผมก็จะออกแบบการตัดแผ่นไม้ประมาณนี้ครับ เพื่อประกอบมาเป็นโครงเครื่องครับ เมื่อตัดเสร็จนะครับ ก็จะนำมาประกอบให้ได้รูปทรงนี้นะครับ จากนั้นก็ติดตั้งแผ่นไม้สำหรับเปิดปิดครับ โดยจะให้มอเตอร์ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดครับ ก็คือ servo ที่เรานำมาใช้ ต่อไปก็ติดตั้งแก้วใส่อาหารครับ ส่วนนี้จะเป็นโค้ดที่ใช้อัพลงบอร์ด ESP 8266 นะครับ โดยที่เราก็จะมาตั้งค่าแอป Blynk นะครับ เราก็จะกด add new project เข้าไปครับ แล้วก็สร้างชื่อแล้วก็เลือกบอร์ด Wi-Fi ที่เราใช้นะครับ จากนั้นเราก็จะมา copy token เพื่อไปใส่โค้ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งปุ่มนะครับ เพื่อที่จะควบคุมการทำงานของเครื่องนะครับ โดยที่ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเพื่อเปิดปิดมอเตอร์นะครับ แล้วก็ตัว timer นะครับ เราสามารถตั้งเวลาเพื่อให้มันเปิดปิดช่วงเวลาที่เราต้องการได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการทำงานของเครื่องนะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นบันทึกผลที่ผมลองทดลองนะครับว่ามันออกมาแต่ละรอบประมาณเท่าไหร่นะครับ มันก็จะได้เฉลี่ยแต่ละรอบประมาณนี้ครับ มาในส่วนของโค้ดนะครับ ผมก็จะมีการ define blink print serial นะครับ แล้วก็ include 3 ตัวนี้ครับ โดยที่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการบอกให้ Blynk ส่งข้อความ debug นะครับ ออกทาง serial monitor จากนั้นอันนี้ก็จะเป็น library สำหรับคุยกับ ESP 8266 ผ่าน Serial นะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ include library ตัวนี้นะครับ เพื่อเชื่อมต่อ Blynk ผ่าน ESP 8266 นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น library สำหรับควบคุม Servo นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของโทเค็นที่ผมได้บอกไปครับ คือส่วนตรงนี้ครับ ที่เราได้ก๊อปมา จากนั้นเราก็ก๊อปมาวางตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของชื่อ Wi-Fi นะครับ อันนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรหัส อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ครับ ส่วนนี้ทั้งหมดก็จะเป็นการตั้งค่า Wi-Fi และก็ Blynk นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะสร้างการเชื่อมต่อของ ESP 8266 นะครับ ผ่าน Serial ของ Mega นะครับ โดย Mega 2560 นะครับ มี Serial 1 ก็คือขา 18 แล้วก็ T ขา 18 TX 1 19 RX 1 นะครับ แล้วก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับสำหรับสร้าง Object ไว้ให้ Blynk ใช้สื่อสารผ่าน ESP ครับ แล้วก็เตรียม Instance นะครับ เตรียม Instance ของ Blynk โดยใช้ ESP Client ของเป็นช่องทางเชื่อมต่อครับ อันนี้เราก็จะกำหนดตัวแปรควบคุมและสถานะนะครับ โดย Step ก็จะใช้เก็บค่าที่ได้รับจากปุ่มในแอปครับ State ก็จะใช้จำสถานะของการทำงานในตอนนั้นนะครับ เช่นกำลังหมุนหรือหยุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันรับค่าจากแอป Blynk นะครับ โดยที่เราเซตปุ่ม ตัวนี้ครับให้เป็น V0 ฟังก์ชันนี้นะครับ จะถูกเรียกอัตโนมัติทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนค่าจากปุ่ม Virtual Point Virtual Pin V0 บนแอป Blynk นะครับ โดยถ้าเรากดปุ่มเปิดนะครับ step ก็จะเท่ากับ 1 โดยถ้าปิด step ก็จะเท่ากับ 0 ครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน Setup เตรียมอุปกรณ์ก่อนเริ่มทำงานนะครับ โดยเราจะเปิดการสื่อสาร Serial สำหรับทั้ง PC และ ESP 8266 นะครับ แล้วก็เราก็จะเขียนโค้ดเพื่อตรวจสอบว่า ESP ตอบกลับหรือไม่นะครับ จากนั้นเชื่อมต่อ Wi-Fi และ Blynk Server แล้วก็จะมีการกำหนดขา Servo แล้วก็ตั้งค่าก่อนเริ่มต้นลูปครับ อันนี้ก็จะเป็นลูปการทำงานนะครับ ให้มันวนการทำงานตลอดเวลา โดย ตัวนี้นะครับ Blynk Run ก็จะทำให้ระบบ Blynk ทำงานครับ แล้วก็มีตัวแสดงสถานะใน Serial Monitor ครับ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดองศาเพื่อให้หมุนไปที่ 80 องศาที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับ โดยอันนี้ก็จะทำให้มันหมุนกลับมาที่ 0 องศานะครับ โดยเราก็จะมีการหน่วงเวลา 5 วินาทีนะครับ จากนั้นก็กลับสู่สถานะเริ่มต้น ก็โปรเจกต์ก็จะมีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ